พี่พี่เล่นทุนน้อยหน่อยพี่ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมันบ้าหรือเปล่านะ มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ เค ไน Win นะครับผม โอ้ผมเข้าดีเหลือเกินนะ อยู่หน้าเว็บไซต์ของ เค ไน Win ทุนที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมวันนี้มาแบบน้อยๆนะที่ สิบ เค พอนะครับผม ตามการจ่ายก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ก็คือต้องเข้าสันสามสัญลักษณ์เรียง นะครับผมก็จะ bet ไปตาละ สองร้อยห้าสิบ นะ แบบไม่ต้องพูดอะไรมากเลยแล้วกันนะครับผมทุน มาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ มาดูว่าเราจะเกิดหรือ จะดับหรือจะยังไง โอ้ย ห้าพัน เพิ่ม bet เลยแล้วกัน อ่ายังไม่โดดครับผม bet ห้าร้อยนะครับ ในทุนหนึ่งหมื่นนะ อ่า ขอตัวแพงสุดอะจบเลย โอ้โห ไอ้เชี่ยมึง จะเอาวายมาทำไมวะนะ แหมจะมาเหมือนกันหมดก็ไม่มาเลยนะ มีแถมวายติดวายมาตัวหนึ่ง เฮ้ย อ้าว หมื่นเจ็ดแล้วท่านผู้ชมลดเบ็ดเลย โอ้ยโดดอีกแล้วมึง ขอตัวแพงสุด โอ้ด้านนี้ครับผม สามพันนะ โอ้ เอาหน่อยดิเพื่อน bet ห้าร้อยไปครับ bet ห้าร้อยเหมือนจะโดนยับยับแต่ก็มาดิครับใจมันสู้เอ้ยมึงโดนอีกแล้วเหรอ ชูชู โอ้เอาดิขอซองเปาได้ไหมโอ้ยอย่านะถั่วถั่วกับส้มมาอย่านะ อย่านะถั่วกับส้มอย่านะ โอ้ย แม่งทำไมไม่เป็นตัวนี้วะเนี่ยสลักเนี้ยเนี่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 ย กูจะดิ้นตาย ไอ้เหี้ยมึงโดนอีกแล้ว มึงคึกอะไรวะหนูวันนี้มึงดีดเหรอ ดีดเหมือนกูเลย ให้อะไรกูเนี่ยเพื่อน มึงอยากโดนวางยาเบื่อป้ามึงถั่วสามรอบติดมึงคืออะไรเนี่ย แหม เออต้องงานต้องงานต้องงาน นะครับผมโอ้โหแม่งโลภเลยว่ะกูจะ สามสิบ เค แล้วอะ จะ สามสิบ เค แล้วอะ เอาไงดีวะ สามสิบ เค แล้วว่าโอ้โหความโลภครอบงำแล้วกู เอาแล้วไง เอาแล้วไงไหนๆก็จะสามสิบแล้วมาเฮ้ย เท่าไหร่อุ้ยสองพัน ค่าสองพันไม่เอาพอ <laughs> ไม่เอาละไม่เอาละ นะครับผมก็ มานี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Fortune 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 Mouse นะครับผม Fortune หนูอะที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับผมก็เลขมาสวยๆนะสองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผมเกมนี้มันไม่ค่อยมีเศษนะครับถ้าไม่ได้พวกสัตว์แล้วก็กากนะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ต้องตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย